เมียจำได้กับผัวจำเป็นเป็นเรื่องได้ไง ไปดู
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกวรพลทัพทัน ตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ก็ไปสอบสวนก็ได้ความว่าสามีเนี่ยเป็นคนขี้เหล้า
เมียบ้านนี้กำลังระอากับผัวขี้เมาเหลือเกิน วันๆเนี่ยไม่ทำอะไร เอาแต่เมาทั้งวัน
เมื่อไหร่จะเลิกเหล้าวะ ฉันถามว่าเมื่อไหร่จะเลิก
ไม่สนไม่สน
งั้นเอางี้ไหม ฉันมีข้อเสนอดีๆให้แก ฉันรู้ว่าแกชอบมอเตอร์ไซค์มากใช่ไหม ถ้าแกเลิกเหล้าได้ ฉันจะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้แก
เลิก
เลิกเลิกเลยเลิกเลิก
โอ้โห เลิก
เลิกเลิกเลย
เฮ้ยแกอยากได้มอเตอร์ไซค์เต็มที่เลยครับ เมียถามยังไม่ทันจบคำเลยแกรีบตอบเลิกเลย
เลิกเลิกเลิกเลยเลิกเลิก
จริงนะ
จริงถ้าได้มอเตอร์ไซค์นะฉันเลิกแน่นอน
ฉันยอมซื้อมอเตอร์ไซค์ให้แกเลิกเหล้า
พูดจริงนะ
เออ ไปซื้อกันเลยมอเตอร์ไซค์
ไปเลย
เลิก
แม่
เลิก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 
ส่วนเมียนี่นะก็ทุ่มทุนเต็มที่เลยครับ อยากให้ผัวเลิกเหล้าซะเหลือเกิน ถึงขนาดทุ่มทุนซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เลย แต่ก็คุ้มนะครับ นึกถึงหัวอกเมีย ถ้าผัวเลิกเหล้าได้เนี่ยมอเตอร์ไซค์คันเดียวคุ้ม นี่ครับมอเตอร์ไซค์อะได้แล้ว แต่ไอ้เพื่อนแก๊งเดียวกันยังมาชวนเมาอยู่นั่นแหละครับ ทั้งๆที่ตังค์ก็ไม่มีกันแล้วยังจะมาชวนอีก
ไม่พวกเองเข้าใจไหมว่าข้ากินไม่ได้ข้าสัญญากับเมียข้าว่าถ้าได้มอไซค์ข้าจะเลิกเหล้าแล้วที่สำคัญนะตอนนี้ข้าไม่มีตังค์ตั้งแต่ซื้อมอไซค์อ่ะเมียข้าไม่ให้ตังค์ใช้เลยเองก็ไม่มีตังค์ข้าก็ไม่มีตังค์จะกินกันยังไงวะ
นั่นน่ะสิ
เองก็ใช้หัวหน่อยสิวะ
ใช้หัวยังไงวะเอ้าพวกเองไม่มีตังค์ข้าก็ไม่มีตังค์เนี่ย
นี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเองก็เอาไปจำนำแล้วก็เอาเงินมากินเหล้ากันไง
เออว่าเอางั้นได้ไงเมียด่าตาย
ตายแน่ ถ้าขืนเอามอเตอร์ไซค์ไปจำมันนะ ตายสองต่อเลย ทั้งกลับมากินเหล้านะ ทั้งไปจำนำมอเตอร์ไซค์อีก โอ้โห ตายเบิ้ลเลยทีนี้
ก็ให้เมียอนุญาตสิ
มันจะอนุญาตได้ไงวะ
เอ้านี่เดี๋ยวทำตามข้า
มันจะทำได้ยังไงเมียจะอนุญาตได้ยังไง ฮะ โอ้โห เฮ้ย มันวางแผน มันจะทำได้ยังไงวะ เอาโทรหาเมีย
เมียจ๋า มอเตอร์ไซค์ที่เมียซื้อให้เขาอ่ะจำได้ไหม
ทำได้
มอเตอร์ไซค์ที่เมียซื้อให้เขาอ่ะจำได้แน่นะ
จำได้
อีกทีมอเตอร์ไซค์ที่เมียซื้อให้เขาอ่ะจำได้แน่นะ
เออจำได้
โอเคขอบคุณรักเมีย
ฮะ อะไรเนี่ย อะไรของแกเนี่ย
เห็นไหมเมียเองบอกว่าจำได้แสดงว่าอนุญาตแล้วเองก็เอามอเตอร์ไซค์ไปจำนำแล้วเอาเงินมากินกัน
ไอ้บ้า มันคนละจำกันเว้ย
แล้วเอาเงินมากินกัน
โอ้โหยชั่วกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ทั้งผัวทั้งเพื่อนผัวดูสิ หลอกถามเมียว่าจำได้ไหม เมียก็ตอบซื่อๆว่าจำได้ มันก็เหมาว่าไอ้จำของเมียหมายถึงจำนำ คิดเองเออเองเสร็จคิดว่ารอด
อ๋อ เล่นมุก แล้วถามฉันว่าจำได้ไหม แล้วหลอกให้ฉันพูดว่าจำได้จำได้ แล้วก็เลยเอาไป จำนำ
<laughs> ประมาณนั้นน่ะขำๆ
แล้วพอได้เงินมาก็เอาไปกินเหล้าหนุกหนาน
โอ้นิดหน่อยไม่หนุกเลยไม่ได้กินนานแล้ว
ตกลงจำได้ไหม
จำได้สิจำได้
แต่ต่อไปเนี่ยอย่าจำอะไรไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ตายไง
โอ้จำได้ไหมจำได้ไหมจำได้ โอ้โห โอ้ ก็อยากจะสงสารนะแต่เห็นมุกอย่างนี้แล้วคงต้องเปลี่ยนจากสงสารเป็นสมน้ำหน้า จำได้จำได้นะ อยากบอกว่าสมน้ำหน้า อยากสั่งไม่ดูให้ดี ไม่ดูให้ดี สมน้ำหน้าจริง
ภรรยาก็เลยตัดสินใจ ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้สามีหนึ่งคันเพื่อจะให้แลกกับการที่ให้สามีเลิกเหล้าเขาบอกเมียจ๋าจำได้ไหมบอกว่ามอเตอร์ไซค์ที่ซื้อให้อ่ะจำได้ไหม ภรรยาเขาบอกจำได้จำได้มีอะไรบอกอ๋อ สามีก็บอกอ๋อจำได้ใช่ไหมอยากเหล้ามากเลยไม่รู้จะทำไง ก็เลยเอามอเตอร์ไซค์ไปจำนำเอาไปจำนำแล้วก็เอาเงินซื้อเหล้ากินหมดเลยถ้าอยากได้คืนก็ต้องมาขอเงินภรรยาไปถ่ายคืนใหม่เพราะที่ว่าจำได้ไหมจำได้คือเอาไปจำนำภรรยาก็เลยโมโห ก็เลยมาทำร้ายสามี
คุณเมียเบาๆมือหน่อยผัวแค่จำนำคุณน้องอาจจำคุกได้นะ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องจำได้ไหม